มี อ๋อจากนู้น กูนึกว่ากูเปิดทำไม หมาใหญ่ หมาใหญ่ พร้อมยังไป5 4 3 2ไป
3 2
พระสุทนมโนรา เรื่องราวจากปัญญาสชาดก สู่วรรณกรรมอันเลื่องชื่อแต่ครั้งกรุงเก่า เล่าขานต่อกันตามกาลเวลา เป็นแรงบันดาลใจก่อให้เกิด มโนรา ขัตติยนารี คีรีไกรลาส
แขกมาสาย ต่อมัน